น็อตขาดถอดยังไง นี่เลย หลายคนประสบปัญหาแบบนี้อยู่หรือไม่ นี่เลยน็อตหัวขาดขาดคาเลยเดี๋ยวเปิดแสงแป๊บ นี่ หัวขาดนะ จะเอาออกยังไงนี่เดี๋ยวดูข้างหลัง นี่เลย ตัวนี้ จะออกยังไง เราไปชมกันเลย สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ นี่ลูกบล็อก ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้ใช้บล็อก วันนี้ใช้นี่ใช้ค้อน บางคนก็ถนัด สิบหก นะ บางคนก็ถนัด ยี่สิบสอง แต่ผมจะใช้ตัวนี้ สิบสอง ออนเล็กน่ารัก นี่เป็นเครื่องมือที่จะต้องใช้นะอัน ตัวนี้ผมเตรียมเผื่อไว้ เผื่ออันนี้ไม่สามารถเอาออกได้นะ เพราะมันเป็นน็อตเบอร์ สิบสี่ นะ ดุม น็อตดุมผมเป็น สิบสี่ ดุมย่อส่วนใหญ่จะเป็น สิบสอง นะ บางตัวก็มีให้เห็นนะน็อตเบอร์ สิบสาม นี่เลยเราก็ต้องเตรียมแบบตัวเนี้ย เอาไว้ตอกนำเพื่อที่จะเจาะ เราต้องมีดอก สว่าน ที่มันเล็กกว่านะ เล็กกว่าตัวนี้ เพื่อที่จะ เจาะทำเป็น ทำร่องให้มันอะ ทำร่องให้มัน ทำให้ตัวนี้หมุน อันนี้จะเป็นดอก ดอกเกลียวซ้ายนะ คือ มันจะหมุน หมุนแน่น หมุนแน่นทางซ้ายดอกเนี้ย น็อตปกติแน่นขวา อันนี้แน่นซ้าย แล้วก็มีค้อนก็ใช้กับตัวนี้แหละ แล้วจะมีตัวนี้ อันนี้จะเป็นบล็อกกระแทกนะ มีบล็อกกระแทกแล้วก็ต้องมีตัวนี้นะ เป็นด้ามต่อ ต่อใช้กับต่อแบบนี้ เนี่ยต่อแบบนี้ ต่อเพื่ออะไรใช่ไหม ต่อเพื่อจับ จับดอกพวกเนี้ย เนี่ย มันจะไม่หลุดนะเนี่ย เนี่ย ไม่หลุด แล้วก็ ถ้าเป็นพวก บล็อกกระแทกนะ บล็อกของ DeWalt นะ ของ DeWalt มันจะเป็นตัว คอสั้นนะ เวลาจะใช้ก็พยายามใช้พวก สว่านหรืออะไรก็ตามนะ ดอกไขควงก็พยายามใช้ที่เป็นคอสั้น เนี่ย ต่อให้ก้นมันจะเป็นแบบนี้ก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่สามารถรับแรงบิดได้นะ คุณต้องดูบล็อกของคุณด้วยว่าแรงบิดเท่าไหร่ ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ พันสูงสุดเลยนะ สูงสุดเลย พันกว่าๆนี่แหละ มันเลยต้องใช้ สว่านในเฉพาะ ต้องใช้ดอกสว่านเฉพาะของมันนะ ไม่งั้นดอกหักนะแตกไม่เหลือ เรามาเริ่มกันดีกว่านะ ก่อนอื่นก็ใช้ตัวนำนะ เพื่อไม่ให้สว่านมันไม่ให้ดอกสว่านนะมัน ขยับนะเวลาเราเจาะ ถ้าเป็นพวกดุมย่อทำอะไรก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามัน มันเป็นอลูมิเนียมนะ มันไม่ มันจะไม่แข็งเท่าพวกดุมแท้ ดุม ดุมเดิมอะ ดุมที่ติดมากับรถ ลุยกันเลย พอเราเจาะนำเสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยนดอกนะ เปลี่ยนเป็นหัวท่อนเกลียว เอกก็จะเห็นเลยว่ามันออกง่ายๆเลย ถ้าเครื่องมือครบหรือเครื่องมือพร้อมเนี่ย นี่เราก็ได้น็อตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย น็อตหัวขาดนะ เป็นปัญหาที่ไม่มีใครอยากเจอแน่นอน เดี๋ยวส่องไฟให้ดู ออกมาแล้ว โอ้ยไม่เห็นเลย นี่ ออกมาแล้ว เกลียวไม่เสียด้วยนะ สามารถใส่น็อตใหม่เข้าไปได้เลย เนี่ย ก็จะมีเศษเหล็กเศษอะไรออกมา